ผู้ชายซื้อกล้วยน้ำว้ามาฝากค่ะ บอกว่าซื้อคอนเทนต์มาให้ เมนูเอาใจผู้ชายวันนี้ก็เลยจะเป็นกล้วยทับราดน้ำกะทินะคะ เราก็จะเริ่มจากหั่นกล้วยเนี่ยเป็นชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ จะใช้กล้วยกี่ลูกก็ได้นะตามที่เราจะทานเลย แล้วก็เรียงกล้วยลงในหม้อทอดนะคะ เอาเข้าอบในหม้อทอดด้วยไฟ 180 องศา 15 นาที ระหว่างนั้นเราก็มาทำน้ำกะทิสำหรับราดกันค่ะ ใช้กะทิกล่องขนาด 250 ml นะคะ น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ ใส่เนยเค็มค่ะ จะใช้เนยจืดแทนก็ได้แต่ต้องเติมเกลือเล็กน้อยนะคะ มัดใบเตย 2-3 ใบใส่ลงไปกวนด้วยจนน้ำกะทิงวดนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ซอสกะทิสำหรับราดกล้วยแล้วล่ะค่ะ พอกล้วยสุกดีนะคะ เราก็เอาออกมาทับให้แบนค่ะ พอทับกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็จัดใส่จานค่ะ ราดน้ำกะทิแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย น้ำกะทิหอมหวานมันเข้ากับกล้วยทับมากๆค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลย